ท่าทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะท่านี้นะคะชื่อว่าท่าแก้แน่นหน้าอกนะคะ
ท่า แก้แน่นหน้าอกนะครับท่าที่ 5นะ
ลักษณะท่านี้นะคะจะทำให้สวยต้องทำได้เหมือนเป็ดนะคะท่าก้นงอนไปด้านหลังเหมือนเป็ดนะคะ จะสวยมากเลยนะคะสำหรับท่านี้ขออนุญาตขยับพื้นที่นิดนึงนะคะ
อ๋อมันต้องใช้พื้นที่ด้านหน้าหน่อยนะครับ
ท่านี้นะคะเราจะเริ่มจาก กางขาเหมือนกันนะคะ ให้อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะ ถ้าท่านใดนะคะชิดคนข้างๆเกินไปนะคะ เราขยับตัวเล็กน้อยนะคะท่านี้นะคะ เราจะวาดแขนทั้งสองข้างของเรานะคะ ไปทางด้านหลังนะคะฝ่ามือนะคะ ให้กระดกไว้แบบนี้นะคะ ใครกระดกไว้ไม่ได้แบบนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนมือของเรานะคะ ขาเรายังอยู่ที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นค่ะค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลง แขนนะคะวาดไปด้านหลังให้สุดนะคะ ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะยืดออกไป แล้วก็แบะไหล่แบะไหล่พร้อมกับเงยหน้าขึ้นนะคะ เราค้างไว้ก้นกระดกไปด้านหลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆคลายนะคะแล้วยืนขึ้นมานะคะท่านี้นะคะชื่อว่าท่าแก้แน่นหน้าอกจะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าใช้แขนมากเกินไปจะทำให้มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะคะ ก็สามารถใช้ท่านี้บริหารได้นะคะเดี๋ยวเราลองทำท่านี้สักรอบหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะ ข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนะคะให้ทำเท่าที่ไหวนะคะ หรือถ้าไม่สามารถย่อได้นะคะ ก็ยืนตรงก็ได้นะคะ
ท่านี้มีข้อแนะนำนะครับถ้า
อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ไม่สามารถย่อได้ก็ให้ทำเท่าที่ไหวนะครับ
ยืนตัวตรงนะคะ ขาทั้งสองข้างนะคะ อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะ วาดแขนทั้งสองข้างค่ะไปทางด้านหลัง กระดกข้อมือขึ้น กระดกข้อมือขึ้นจะช่วยยืดกล้ามเนื้อข้อมือด้วยนะคะ
ท่านี้ค่อนข้างใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ
ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ ยืดอกไปข้างหน้านะคะ แบะไหล่ไปด้านหลัง แล้วเงยหน้าขึ้นค้างไว้นะคะ ก้นของเรานะคะ กระดกไปทางด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่อยๆคลายนะคะ แล้วหันกลับมาด้านหน้าเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านพักหายใจสักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้ยืนพักเหนื่อย1 นาทีนะคะ กับท่าสุดท้ายของเรานะคะ เป็น
นะครับ
กางขาเหมือนกันนะคะ ให้อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะ ถ้าท่านใดนะคะชิดคนข้างๆเกินไปนะคะ เราขยับตัวเล็กน้อยนะคะ ท่านี้นะคะ เราจะวาดแขนทั้งสองข้างของเรานะคะ ไปทางด้านหลังนะคะฝ่ามือนะคะ ให้กระดกไว้แบบนี้นะคะ ใครกระดกไว้ไม่ได้แบบนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนมือของเรานะคะ ขาเรายังอยู่ที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลง แขนนะคะวาดไปด้านหลังให้สุดนะคะ ค่อยๆแขนทั้งสองข้างลงนะคะ ไป แล้วก็แบะไหล่แบะไหล่พร้อมกับเงยหน้าขึ้นนะคะแล้วค้างไว้ก้นกระดกไปด้านหลังค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆคลายนะคะแล้วยืนขึ้นมานะคะท่านี้นะคะชื่อว่าท่าแก้แน่นหน้าอกจะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะหรือว่าใช้แขนมากเกินไปจะทำให้มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะคะก็สามารถใช้ท่านี้บริหารได้นะคะแต่เราลองทำท่านี้ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนะคะให้ทำเท่าที่ไหวนะคะหรือถ้าไม่สามารถย่อได้นะคะก็ยืนตรงก็ได้นะคะ
ท่านี้มีข้อแนะนำนะครับถ้า
อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ไม่สามารถย่อได้ก็ให้ทำเท่าที่ไหวนะครับ
ยืนตัวตรงนะคะ ขาทั้งสองข้างนะคะอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะวาดแขนทั้งสองข้างค่ะไปทางด้านหลังกระดกข้อมือขึ้นกระดกข้อมือขึ้นจะช่วยยืดกล้ามเนื้อข้อมือด้วยนะคะ
ท่านี้ค่อนข้างใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ
ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ ยืดอกไปข้างหน้านะคะแบะไหล่ไปด้านหลังแล้วเงยหน้าขึ้นค้างไว้นะคะก้นของเรานะคะกระดกไปทางด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่อยๆคลายนะคะแล้วหันกลับมาด้านหน้าเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านพักหายใจสักครู่หนึ่งนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ให้ยืนพักเหนื่อย1 นาทีนะคะกับท่าสุดท้ายของเรานะคะเป็นกางขาเหมือนกันนะคะให้อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะถ้าท่านใดนะคะชิดคนข้างๆเกินไปนะคะเราขยับตัวเล็กน้อยนะคะท่านี้นะคะเราจะวาดแขนทั้งสองข้างของเรานะคะไปทางด้านหลังนะคะข้อมือนะคะให้กระดกไว้แบบนี้นะคะ
นะครับ
ใครกระดกไว้ไม่ได้แบบนี้นะคะปรับเปลี่ยนมือของเรานะคะ ขาเรายังอยู่ที่เดิมนะคะหลังจากนั้นค่ะค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลง แขนนะคะวาดไปด้านหลังให้สุดนะคะค่อยๆแขนทั้งสองข้างลงนะคะ ไป แล้วก็แบะไหล่แบะไหล่พร้อมกับเงยหน้าขึ้นนะคะแล้วค้างไว้ก้นกระดกไปด้านหลังค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆคลายนะคะแล้วยืนขึ้นมานะคะท่านี้นะคะชื่อว่าท่าแก้แน่นหน้าอกจะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะหรือว่าใช้แขนมากเกินไปจะทำให้มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะคะก็สามารถใช้ท่านี้บริหารได้นะคะแต่เราลองทำท่านี้ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนะคะให้ทำเท่าที่ไหวนะคะหรือถ้าไม่สามารถย่อได้นะคะก็ยืนตรงก็ได้นะคะ
ท่านี้มีข้อแนะนำนะครับถ้า
อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ไม่สามารถย่อได้ก็ให้ทำเท่าที่ไหวนะครับ
ยืนตัวตรงนะคะ ขาทั้งสองข้างนะคะอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะวาดแขนทั้งสองข้างค่ะไปทางด้านหลังกระดกข้อมือขึ้น กระดกข้อมือขึ้นจะช่วยยืดกล้ามเนื้อข้อมือด้วยนะคะ
ท่านี้ค่อนข้างใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ
ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ ยืดอกไปข้างหน้านะคะแบะไหล่ไปด้านหลังแล้วเงยหน้าขึ้นค้างไว้นะคะก้นของเรานะคะกระดกไปทางด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่อยๆคลายนะคะแล้วหันกลับมาด้านหน้าเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านพักหายใจสักครู่หนึ่งนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ให้ยืนพักเหนื่อย1 นาทีนะคะกับท่าสุดท้ายของเรานะคะเป็น
นะครับ
กางขาเหมือนกันนะคะให้อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะถ้าท่านใดนะคะชิดคนข้างๆเกินไปนะคะเราขยับตัวเล็กน้อยนะคะท่านี้นะคะเราจะวาดแขนทั้งสองข้างของเรานะคะไปทางด้านหลังนะคะฝ่ามือนะคะให้กระดกไว้แบบนี้นะคะ ใครกระดกไว้ไม่ได้แบบนี้นะคะปรับเปลี่ยนมือของเรานะคะ ขาเรายังอยู่ที่เดิมนะคะหลังจากนั้นค่ะค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลง แขนนะคะวาดไปด้านหลังให้สุดนะคะค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะยืดออกไป แล้วก็แบะไหล่พร้อมกับเงยหน้าขึ้นนะคะแล้วค้างไว้ก้นกระดกไปด้านหลังค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆคลายนะคะแล้วยืนขึ้นมานะคะท่านี้นะคะชื่อว่าท่าแก้แน่นหน้าอกจะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะหรือว่าใช้แขนมากเกินไปจะทำให้มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะคะก็สามารถใช้ท่านี้บริหารได้นะคะเดี๋ยวเราลองทำท่านี้ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนะคะให้ทำเท่าที่ไหวนะคะหรือถ้าไม่สามารถย่อได้นะคะก็ยืนตรงก็ได้นะคะ
ท่านี้มีข้อแนะนำนะครับ ถ้า
อีกสักรอบหนึ่งนะคะยืนตัวตรงนะคะ
ไม่สามารถย่อได้ก็ให้ทำเท่าที่ไหวนะครับ
ขาทั้งสองข้างนะคะอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะคะวาดแขนทั้งสองข้างค่ะไปทางด้านหลังกระดกข้อมือขึ้นกระดกข้อมือขึ้นจะช่วยยืดกล้ามเนื้อข้อมือด้วยนะคะ
ท่านี้ค่อนข้างใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ
ค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ ยืดอกไปข้างหน้านะคะแบะไหล่ไปด้านหลังแล้วเงยหน้าขึ้นค้างไว้นะคะก้นของเรานะคะกระดกไปทางด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่อยๆคลายนะคะแล้วหันกลับมาด้านหน้าเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านพักหายใจสักครู่หนึ่งนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ให้ยืนพักเหนื่อย1 นาทีนะคะกับท่าสุดท้ายของเรานะคะเป็น